ขอสวัสดี เอฟ ซี ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับ ในไลฟ์นี้เป็นไลฟ์ล่าสุดที่ผมจะรีวิวนะครับ ในช่วงเวลาเย็นนะครับ นี่คือเหรียญสำคัญของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เป็นเหรียญที่สถาบันวิจัยข้าวนานาชาติได้ทูลเกล้าถวายรางวัลนะครับ วิจัยข้าวให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญ สิบ บาท สองสีด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ อยู่ในพระราชอิสริยาบถนะครับ ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะครับ ทรงสะพายกล้อง และทรงฉลองพระองค์สูท และมีแผนที่อยู่ด้านข้างพระวรกายนะครับ และทรงแย้มพระโอษฐ์นะครับ และจารึกข้อความพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า เหมือนทรงเก้าพระบาทนะครับ เพื่อเสด็จเยี่ยมเยือนราษฎรนะครับ ในถิ่นทุรกันดารและก็ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะครับ พลิกไปตรงขอบเหรียญมีฟันเฟืองถี่สลับเรียบเป็นแบบเหรียญสิบ บาทปกติเพราะเหรียญนี้เป็นเหรียญหมุนเวียนด้วยนะครับ แต่ที่น่าสนใจคือด้านหลังซึ่งเป็นตราสำคัญนะครับอของสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ สถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ The International Rice นะครับ The International Rice ผมมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ Awards นะครับ International Rice Awards รางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ Presented นะครับ ก็คืออขอแสดงว่านะครับ King ภูมิพลอดุลยเดชนะครับ one thousand nine นะครับ หนึ่งเก้านะครับ one thousand nine ninety six หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หรือเปล่าที่ได้ทูลเกล้าถวายรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ในการนำมารับชมและมีเมล็ดข้าวตรงนี้แล้วก็มี มีเป็นเหมือนรวงข้าวนะครับขึ้นมานะครับตามที่เห็นแล้วจากข้อความเหรียญรางวัลสถาบันวิจัยข้าวนานาชาตินะครับ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นปีมหามงคลเจริญพระชนมครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปีพอดีครับจะได้ข้อความประเทศไทย สิบ บาทนะครับขอบคุณ เอฟ ซี มากนะครับ การเข้ามารับชมในไลฟ์นี้ฝากช่วยแชร์ต่อด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ Subscribe ฝาก ครับขอบคุณ เอฟ ซี ในการเข้ามารับชมใน take ไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวนะครับเวลาดึกๆผมจะได้ทำ take รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านฝากช่วยเข้าไปรีวิวไป Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ช่องของเราต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ